สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการสร้างทีมสไตล์ Possession Game เออแบบที่เน้นครองบอลใน eFootball สองพันยี่สิบห้า กันนะครับ อ้างอิงจากคู่มือที่เราได้มาเนี่ยแหละครับ เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าต้องคิดยังไง เลือกนักเตะแบบไหน
ค่ะ สไตล์ possession game ถ้าตามคู่มือนะคะ ก็คือการค่อยๆ ต่อบอลขึ้นไป ไม่รีบร้อน ใช้การจ่ายบอลสั้นเป็นหลัก แล้วผู้เล่นก็จะขยับหาช่องรับบอลกันตลอดเวลาเลยค่ะ
อืมฮึ
แล้วก็แนวรับจะดันสูงหน่อยเพื่อบีบพื้นที่คู่แข่ง พอเสียบอลปุ๊บ ก็ต้องพยายาม pressing เอาบอลคืนเร็วๆ ค่ะ มันเป็นสไตล์ที่แบบต้องใช้ความเข้าใจเกมเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ แล้วยิ่ง eFootball สองพันยี่สิบห้า นี่มีการปรับปรุงเรื่อง tactics ระบบฝึกซ้อมใหม่ๆด้วย มันก็น่าจะทำให้การสร้างทีมแบบที่เราอยากได้เนี่ย เออ ดูมีอะไรให้ทำมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจขึ้นเยอะ
ทีนี้ประเด็นแรกที่คู่มือพูดถึง และผมว่าน่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าเอ่อการมีฐานะเตะค่าพลังสูงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไป โดยเฉพาะกับแท็กติกเฉพาะทางแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยน่าสนใจมาก คือคุณสมบัติเฉพาะตัวหรือ attributes กับ play style หรือสไตล์การเล่นเนี่ย มันสำคัญกว่าค่าพลังรวมๆ เยอะเลยค่ะสำหรับ possession game
อ่าฮะ
นึกภาพตามนะคะ กองหลังพลังเยอะมาก แต่จ่ายบอลสั้นๆ ยังไม่ค่อยแน่นอน หรือกองหน้าที่เร็วมากๆ แต่เก็บบอลไม่ได้ แบบนี้มันก็ทำให้เกมสะดุด
จริงด้วยครับ เสียจังหวะไปเลย
ใช่ค่ะ possession game มันต้องการคนอ่านเกม จ่ายบอลแม่น แล้วก็เคลื่อนที่หาช่องเก่งๆ แม้แต่โกลก็ต้องเล่นบอลกับเท้าได้ดี คู่มือเลยย้ำว่าให้ลองลองใช้ดูก่อนตัดสินใจค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่ส่งบอลเก่ง แต่ต้องวิ่งทำทางรับบอลด้วย การครองบอลถึงจะไหลลื่น งั้นเอ่อถ้าเจาะไปที่กองหน้าเลย ควรเป็นแบบไหนดีครับ
กองหน้าในระบบนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่รอจบสกอร์อย่างเดียวนะคะ ต้องสามารถลงมาช่วยต่อบอลเชื่อมเกมได้ด้วย
อืม ต้องทำหลายอย่างเลย
ค่ะ พวกค่าพลังจ่ายบอลสั้น คุมบอล ครองบอลเหนียวๆเลยสำคัญมาก แล้วก็ต้องหาตำแหน่งเก่งๆ offensive awareness ด้วย ถ้าได้สกิลยิงจังหวะแรก first time shot มาด้วยก็จะดีมากเลยค่ะ
อย่างพวกเคนหรืออัลวาเรสที่คู่มือยกตัวอย่างมานี้ก็ครบเครื่องเลยสินะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วกองกลางล่ะครับ หัวใจของทีมเลย น่าจะต้องทำงานหนักน่าดู
แน่นอนค่ะ กองกลางนี่คือห้องเครื่องเลย stamina ต้องเยอะ เพราะต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอด ส่วนเรื่องจ่ายบอลนี่คือขาดไม่ได้ ทั้งสั้น ทั้งวางยาว
ต้องแม่นทั้งคู่เลย
ค่ะ คู่มือเขาแนะนำว่าให้ลองผสมสไตล์ดู เช่น เอาพวก box to box ที่วิ่งเยอะๆ คู่กับ orchestrator ที่คุมจังหวะเก่งๆ อย่างโมดริชหรือเดยองอะค่ะ มันจะช่วยให้เกมไหลลื่น ครองบอลดีขึ้นเยอะ
พอเราเน้นครองบอลดันไลน์สูง กองหลังนี่ดูน่าห่วงเหมือนกันนะครับ จะไม่โดนสวนกลับง่ายๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ นั่นเป็นจุดอ่อนเลยทำให้ค่าพลังการอ่านเกมรับ defensive awareness กับการตัดบอล interceptions เนี่ยสำคัญสุดๆ ไปเลยค่ะ เพื่อชะลอเกมสวนกลับของคู่ต่อสู้
อ๋อ ต้องดักทางเก่ง
ค่ะ แล้วคู่มือก็แนะนำว่าควรจะมี Center Back Style Build Up อย่างน้อยหนึ่งคน เพราะเขาจะช่วยเริ่มเซตเกมจากแดนหลังได้เนียนมาก ๆ อาจจะจับคู่กับพวกสไตล์ดุดันอย่าง Destroyer หรือไม่ก็พวก Extra Frontman ที่ช่วยเติมเกมรุกได้ เพื่อให้มันสมดุลกัน
ๆ อย่างอาลาบาหรือบาสโตนีที่เขายกตัวอย่างมา
ใช่ค่ะ พวกนั้นเลย
แสดงว่า ซี บี Build Up นี่คือ Key Man ในการเริ่มเกมรุกจากแดนหลังเลย แล้วผู้รักษาประตูเหรอครับ ต้องพิเศษไหม
ด้วยความที่แนวรับเราดันสูงอะนะคะ ผู้รักษาประตูก็ควรจะเป็นสไตล์ offensive goalkeeper ที่กล้าออกมาเล่นนอกกรอบเขตโทษหน่อย อย่าง Ter Stegen หรือ Neuer
อือหือ
แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ ต้องจ่ายบอลด้วยเท้าหรือ low pass ได้ดีด้วยค่ะ เพื่อเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเวลาเราจะเริ่มเซตเกมจากข้างล่าง
การเลือกนักเตะนี้มันก็ส่งผลต่อแผนการเล่นด้วยใช่ไหมครับ แล้วแผนไหนที่คู่มือเขาแนะนำเป็นพิเศษบ้างครับสำหรับ possession game
หลักๆ ที่แนะนำก็มี สอง แผนค่ะ คือ สี่ สาม สาม ซึ่งอาจจะปรับเป็น สี่ สอง หนึ่ง สาม ก็ได้ กับอีกแผนคือ สี่ สี่ สอง
สี่ สาม สาม นี่ดูยืดหยุ่นดีนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีสามเหลี่ยมแดนกลางเยอะ ช่วยให้มีตัวเลือกจ่ายบอลได้ง่าย แล้วก็มีปีกสองข้างที่ช่วยสร้างเกมริมเส้นได้ด้วย
แล้ว สี่ สี่ สอง นะครับ ดูคลาสสิกคลาสสิกหน่อย แต่ทำไมถึงเหมาะกับ possession game ครับ
ถ้าเรามองในภาพรวมนะคะ สี่ สี่ สอง เนี่ยมันมีกองกลางถึง สี่ คน ยืนเป็นแผงเลย ก็จะช่วยคุมพื้นที่แดนกลางได้แน่นขึ้น การต่อบอลก็จะง่ายขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ แดนกลางแน่นปึก
ค่ะ แล้วการมีกองหน้า สอง คน ก็ทำให้เราผสมผสานสไตล์กองหน้าได้หลากหลายขึ้น เช่นอาจจะใช้ตัวจบสกอร์คมๆ goal poacher คู่กับตัวที่ลงมาล้วงบอลต่ำ deep lying forward อะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะต้องดูฟูลแบ็กนิดนึง อาจจะต้องเลือกคนที่เกมรับดีหน่อย เพราะบางทีปีกในแผนนี้อาจจะไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับมากเท่าแผน สี่ สาม สาม ค่ะ
สรุปแล้วการจะสร้างทีม possession game ให้ดีจริง ๆ เนี่ย มันคือการมองภาพรวมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ ต้องเลือกนักเตะที่สไตล์กับคุณสมบัติมันส่งเสริมกัน เพื่อเป้าหมายคือ ครองบอลให้ได้นานๆอย่างอดทน แม่นยำ ไม่ใช่แค่ไปหาคนพลังเยอะๆ แต่ต้องหาคนที่ใช่จริง ๆสำหรับแต่ละตำแหน่งเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีคำถามที่น่าสนใจที่คู่มือทิ้งท้ายไว้นะคะ คือในเมื่อสไตล์การเล่นหรือ play style มันสำคัญขนาดนี้แล้วเนี่ย นอกจากค่าพลังต่างๆ แล้ว การลองเอานักเตะที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน แต่ยังอยู่ในคอนเซปต์ของ possession game เนี่ย มาลองผสมผสานในสนามจริง มันอาจจะทำให้เราเจอวิธีการเล่นใหม่ๆ ที่เราคาดไม่ถึง หรืออาจจะกลายเป็นกุญแจสำคัญไว้แก้ทางแท็กติกของคู่แข่งก็ได้นะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ เป็นการบ้านให้ไปลองกันต่อเลย
ใช่ค่ะ น่าลองมากๆค่ะ